เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ หนึ่งจุดเก้า Dionic นะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถปลดประจำการจากหน่วยงานนะ เลขไมล์เพียงแสนสามนะครับ ราคาขายเราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ คันนี้เป็นยังไง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ ไฟล่าง แอล อี ดี กระจังหน้ารมดำนะครับ ตัวนี้สวยๆเลย นี่ กระจังตัดดำนะครับ สวยงามเลยครับ คันนี้ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลยครับ คันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนกล้องนิดนึงนะครับ อ่ะ ผมกล้อง ยางปี สองพันยี่สิบสี่ คิ้วมีมาให้แบบนี้เลยนะครับ คิ้วโครเมียม บนไดสีดำนะครับ กระจกพร้อมไฟเลี้ยว คันนี้มีกันสาดมาให้ด้วยนะ หลังคาด้านบนเนี่ยคิ้วหลังคาเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ดิดหน้าดิดหลังนะ ตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า ออนิก ประหยัดน้ำมันนะครับ ไฟท้ายหลัง แอล อี ดี ครอบท่อแบบโครเมียม มีมาให้ครบเลยนะครับ จอกล้องหลัง มีมาครบ คันนี้จอครบเลยนะ มีจอกล้องหลังจอกลางนะครับ แอร์ สามจุดเจ็ด ที่นั่ง ใครมองหาอยู่เนี่ย เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน พันครับ ผ่อนประมาณหมื่น หมื่นสอง หมื่นสอง ประมาณนี้ เครดิตดีฟรีดาวน์ จัดเต็มได้นะ คันนี้จัดเต็มได้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย นะ เดี๋ยวผมพาดูภายนอกภายใน คนชอบใช้ หนึ่งจุดเก้า ครับ ประหยัด เป็น เอส ยู วี ด้วย ตัวนี้แรงม้าเยอะด้วยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลย อ่า เดี๋ยวดูภายในห้องเครื่องกัน อ่า รถคันนี้พิเศษนะครับ หน้าหลังเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะ ไม่มีชนเลยนะครับ แผ่นเพจเดิมๆเลยครับ แบบนี้เลย นี่ ดูความเดิมของฝากระโปรงหน้าแก้มซอก เดิมหมดนะครับ คานเดิม กรเดิม เนี่ยครับ เนี่ย มีรอยยางปิดครบๆ สวยๆแบบนี้ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า พร้อมมาด้วยเกียร์ออโต้ หก สปีด ขึ้นเขาลงเขามีดึงเกียร์นะ ปรับเกียร์ เล่นเกียร์ได้นะครับผม ใครหาอยู่อย่าช้านะครับ มีคันเดียวในสีดำนะครับ รถเรามีหลายคัน แต่สีดำเนี่ย หนึ่งจุดเก้า ออนิก มีคันเดียว ใครหาอยู่ก็โทรมาจองได้เลย แอดไลน์มาได้โทรได้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง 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 เก้า เก้า สาม สอง ผมหนึ่งนะครับ รับจองทุกรุ่น นี่ครับ ภายในใหม่ๆแบบนี้ ดูเบาะหน้า แทบจะไม่ยุบไม่ย่นเลยเบาะไฟฟ้านะครับ ด้านหน้าขวา มีจอมีกล้องนะ มีมาให้ครบ ภายในดำสวยๆ แอร์ออโต้ จอกล้องถอย นี่ครับผมเล่นเกียร์ได้นะ ขึ้นเขาลงเขา บวกลบ รีโมท จัดเต็มมากครับ รีโมทสามอัน มีจอด้านหลังนะครับตัวนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ พวงมาลัยใหม่ๆแบบนี้เลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะ มีตัวทางลาดชันด้วยตัว ดี เอ ซี นะครับ ตัวนี้ A off ก็มีมาให้ครบ ด้านหลังเบาะจะออกแบบมาแบบเหมือนนวดในตัวนิดๆนะครับอันนี้ แอร์เป็นแอร์ราวนะแอร์นี้ แอร์สามจุดนะครับครบๆเลย เบาะหลังพับได้นะ มีเอ็กนี่พับเรียบด้วยมีจอหลังนะครับ มีมาให้ครบมีพักเท้า พักแขน พักแขนครับนี่มีที่วางแก้ว วี ไอ พี เลย ข้อดีนะข้อดีของ มิว เอ็กซ์ เลยเนี่ย ที่ผมสัมผัสกับตัวเองแล้วนิ่ม นิ่มกว่า Fortuner กล้าบอกเลยนิ่ม Fortuner กระด้างกว่าเยอะเบาะหลังเนี่ยพับเรียบ พับให้ดูนะพับสองฝั่งได้นะครับพับเรียบ ดึงขึ้นมาได้เลย นะครับพับเรียบเก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะ ข้างหลังก็กว้างขวางนะนั่งสบายนะครับ นั่งสบายเด็กนั่งได้ผู้ใหญ่นั่งดีนะครับเจ็ดที่นั่งนะ คันนี้ ใครมองหาอยู่นะครับย้ำอีกรอบเลยครับรีบหน่อย รีบหน่อยครับเพราะว่า รถสวยอยู่ได้ไม่นาน คันนี้สวยมาก เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ หมื่นสอง หมื่นสามพัน ประมาณนี้เครดิตดีฟรีดาวไปเลย ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ติดต่อมาได้นะครับรถปลดประจำการจากหน่วยงานไม่มีชนนะครับ ไม่มีชนเลยฝ้าไม่มียันนะ เป็นรถหน่วยงานนะครับเข้าศูนย์ทุกระยะเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับ สวยแบบนี้หนึ่งเดียวเลยครับมีหนึ่งเดียวเลย แล้วก็มีคันเดียวในเพชรยนต์ของเราด้วยนะครับสีดำ หนึ่งจุดเก้า ดี Onyx นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในรถกันนะครับสตาร์ทดูระบบกันนิดนึงพวงมาลัย multifunction สวยๆแบบนี้เลย รถมือเดียวเลยนะมือเดียวเลยผู้บริหารใช้คนเดียวเลยครับคันนี้ สตาร์ทเครื่องดูหน่อยปุ๊บ อ่าสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันไมล์เราไม่มีกอไมล์นะ เรารถหน่วยงานเข้าศูนย์ทุกระยะทางนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยรถสภาพดีทุกคันครับคัดมาขายเลย หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย กิโล อ่าเดี๋ยวเข้าเกียร์ให้ดูนะครับเนี่ยเกียร์ดี ตบเกียร์มาด้านขวาปุ๊บเนี่ยมันจะ เป็นเกียร์หนึ่งเห็นไหมครับเวลาลงเขาอะ ดึงเกียร์ได้ ปรับเกียร์ manual ได้ change เกียร์เองได้อัตโนมัตินะครับ ล้างไว้ที่เกียร์หนึ่งได้เลยนะเวลาลงเขานะ จะทำให้ตัว เราไม่ต้องลาเบรกเบรกเบรกจะไม่ร้อนนะครับตัวนี้ค่อนข้างเป็น อะไรที่ดีมากนะ อ่าเดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยให้ดู นะครับนี่ กล้องถอยชัดแจ๋วนะครับโปรดตรวจสอบความปลอดภัยรอบตัวรถอันนี้ก็ดูกันอีกทีนะครับ นี่มีช่องเก็บของด้านหน้านะ ช่องเก็บแว่นด้านบน เก๊ะ นี่โหเก๊ะเยอะมากครับ เก๊ะนี่เก๊ะหน้า นะเก๊ะล่าง นะครับ มีมาให้ครบที่วางแก้ว นี่ สองฝั่งสี่ข้างประตูอีกนะครับนี่ตรงกลางก็มีที่วางแก้วสองจุด ที่เก็บสัมภาระเยอะครับตัวนี้ ใครมองหาอยู่โทรมาเลย แอดไลน์มาเลย มีคันเดียวในเพชรยนต์นะครับ สีดำ หนึ่งจุดเก้า The Onyx คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมสรุปรุ่นให้ครับ สรุปรุ่นนะครับ คันนี้ที่ผมมารีวิวเนี่ยเป็น MU-X หนึ่งจุดเก้า The Onyx ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เพียงแสนสามนะ ราคาขายขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน สนใจดูรถได้ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด รับจองทุกรุ่นนะครับ ด่วนหน่อยนะ รถคันนี้มีคันเดียวในเพชรยนต์เลยนะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ ประมาณนี้นะครับ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์แจ้งได้ เดี๋ยวเรามาดูคลิปใหม่ ดีๆในคลิปหน้านะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ